สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง กล่องกันดั้มที่แม่ส่งมาให้นะครับผม แม่ จะต่อหมดไหมวะเนี่ยโหโคตรเยอะ กล่องโคตรใหญ่ มา ไปดูกัน กล่องนี้คือแบบ ส่งมาจากไอเขาเรียกว่า เอ่อ น่าจะกรุงเทพมั้ง ไม่พูดพร่ำทำเพลง แกะเลย โอ้แกะผิดด้านด้วย โอ้แกะผิด อึ๊บโอ้โห กล่องกันดั้มทั้งสี่กล่อง ไม่สี่ดิ สี่หรือห้าวะ สี่สี่สี่ เยอะ เริ่มจาก มันไม่รู้มันจะเริ่มจากอะไรดี เริ่มจาก ไอ้กล่องแรกแล้วกัน กล่องนี้ กล่อง มันก็กล่องเท่ากันหมดอะจะ จะให้ห่วงอะไร กล่องเท่ากันหมด คัตเตอร์มา มา unbox unboxing ตัวแรกเป็น กันดั้มวิง กันดั้มวิง ตัวแรกเป็น กันดั้มวิงนะผม ใช่ปะใช่กันวิงเออ วิงซีโร่ นี่ ขอบคุณทางแม่มากเลยนะครับ กล่องที่สอง เป็น Destructor กล่องสองเป็น Destructor นี่ Destructor กล่องที่สอง กล่องที่สาม กล่องนี้หนา แน่นหนากล่องนี้ โอ้โห โดนแผงลัมเนอร์ เป็น ฟรีเลยไม่รู้ ตัวนี้ กล่องแบบ เป็นกล่องแบน หนึ่งทับสี่สี่ หนึ่งทับร้อยสี่สี่ กล่องสุดท้าย กล่องสุดท้ายเป็น โอ้ย ยูนิคอร์น อ่ะ กล่องสุดท้ายเป็น ยูนิคอร์นนะผม นี่ เป็นยูนิคอร์นนะ เก็บขยะแบบเก็บขยะเก็บขยะ อ่ะ เช็คกันดีกว่าเช็ค กล่องแรกกล่องแรกที่เปิดเมื่อกี้คือกันดั้มวิง เป็นกันดั้มวิงนะ เท่มาก เป็นกันดั้มมีปีกนี่กันดั้มมีปีก ตัวที่สองเป็นตัวที่สองที่เปิดเมื่อกี้เหมือน Destructor Destroy เป็นแบบยมทูตถือเคียว นี่ อันนี้ตัว ตัวที่สามเออตัวที่สามอยู่นี่เฮ้ย เป็น มันจะเป็นตัวผอมๆอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้แน่เป็นตัวผอมๆแต่นี้อันสุดท้ายเป็น ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นที่สามารถเปลี่ยนเขาอะไรได้ อ่ะ ก็วันนี้ สั้นๆแกะสั้นๆแค่นี้แหละ ขอบคุณทางแม่มากเลยครับถ้าแม่ดูอยู่ขอบคุณมากเลยครับ จบแค่นี้แหละครับ